กรุงไทยพบการก่อกวน ลงทะเบียน ชิม ช้อป ใช้ เร่งป้องกันแก้ไข พร้อมให้บริการ ในวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ที่ผ่านมา กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบ พบการกระทำจากผู้ไม่หวังดี ด้วยการก่อกวนระบบการลงทะเบียน โดยมีการส่งคำสั่งเข้าสู่ระบบการลงทะเบียนเป็นจำนวนมาก ในช่วงเวลาเดียวกัน ทำให้ระบบให้บริการได้ช้ากว่าปกติ นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เร่งดำเนินการแก้ไข และป้องกันการก่อกวนดังกล่าวแล้ว เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกมากที่สุด และขอให้ผู้ที่ไม่หวังดียุติการกระทำดังกล่าว เพื่อให้การลงทะเบียนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ด้านนายพยง ศรีวณิช กรรมการผู้จัดการใหญ่ ธนาคารกรุงไทย เปิดเผยว่า มีผู้ไม่หวังดีเข้ามาก่อกวนระบบการลงทะเบียน โดยนำเทคโนโลยีเพื่อสร้างความได้เปรียบในการลงทะเบียนมาใช้ ส่งผลให้ประชาชนลงทะเบียนได้ช้ากว่าปกติ ซึ่งธนาคารต้องขออภัยในความไม่สะดวก และอยู่ระหว่างการเฝ้าระวังระบบอย่างใกล้ชิด ณัฐพงษ์ ปัญยศ ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน